สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel นะคะ และในตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Dislyte กันค่ะ และในวันนี้เองนะคะ ไอก็จะมาแนะนำวิธีเล่นกับหอคอยกาลเวลาชั้นที่ สี่สิบห้า กันค่ะ โดยตอนนี้นะคะ หอคอยกาลเวลาก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ลงนะคะ ก็รีบมาลงละกันนะคะ จะได้มาเอาของรางวัลกันนะสำหรับชั้น สี่สิบห้า นะคะ debuff ที่เราจะเจอเนี่ยก็ตามที่เขาเขียนระบุเอาไว้เลยค่ะ ก็คือหากเราโดนโจมตีของฝ่ายศัตรูนะคะ ก็จะโดนลดพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายนั่นเองค่ะ ซึ่งก็หมายความว่าหากเราโดนโจมตีเนี่ย เราจะโดนตัดหลอดเลือดนะคะ ที่จะขึ้นแถบสีเทาของหลอดเลือดของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับชั้นนี้นะคะ ใครที่มีตัวอาเมดอยู่ในปาร์ตี้ก็อาจจะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่า skill ของอาเมดเนี่ยเขาสามารถล้างในส่วนของโดนตัดหลอดเลือดได้เนาะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีนะคะ ก็สามารถเล่นได้เช่นกันค่ะ แล้วก็วิธีเล่นเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ โดยทีมที่ไอ setting ไว้นะคะ ที่เพิ่งลงผ่านไปเนี่ยก็ตามที่เห็นเลยค่ะว่าทีมที่ไอเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นทีมเดิมเลยละกันนะคะ จากที่เราเล่นชั้น สี่สิบ กันมานะคะ ซึ่งทีมนี้นะคะก็จะเน้น speed ซี ซี แล้วก็ลด เอ พี ฝ่ายตรงข้ามอีกแล้วนั่นเองค่ะ ส่วนเซต relic ที่ไอใช้นะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ status แบบเดิมเลยนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ก็ตามที่เห็นเนาะ ใครที่มีของประมาณนี้ก็สามารถใช้ลงได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของนาจานะคะ ต่อด้วยของแซนเดอร์ ใช้แบบเดิมเลย ใช้เหมือนกับคลิปที่แล้วนะคะ ที่ไอลงชั้น สี่สิบ เลยนะ ต่อด้วยหลงเหมียนนะคะ แล้วก็ตัวอพอลโลค่ะ และสุดท้ายที่ไอใช้ก็จะเป็นแพนโดล่าค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครไม่มีเอสเปอร์ที่เหมือนไอนะคะ ก็สามารถใช้ตัวอื่นทดแทนกันได้นะคะ ที่ใช้ความสามารถแบบคล้ายๆกันก็คือเราจะเน้น speed แล้วก็เน้นการ ซี ซี หรือก็คือการใช้ skill ขัดขวางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ stun การ force การลดความเร็วอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็สุดท้ายตัวที่สามารถลด เอ พี ได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ไอเชื่อว่าก็ต้องมีทุกคนอยู่แล้วล่ะกับตัวอพอลโลนะคะ สามารถใช้ลงกับชั้นนี้ได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีเล่นกันนะคะว่าสำหรับชั้นนี้นะคะไอเล่นประมาณไหนเนาะมาเริ่มต้นที่เฟสแรกกันก่อนนะคะ ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับในการเล่นชั้นนี้นะคะ ไอไม่ได้คิดเลยว่าจะเก็บตัวไหนก่อนเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าแผนที่ไอเตรียมไว้เนี่ยก็คือเราจะไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามนะคะ ออก skill มานั่นเองค่ะ แต่ถ้าจะให้แนะนำว่าในเฟสแรกตรงนี้นะคะ ควรตีตัวไหนก่อนเพื่อจะ safety ที่สุดอะไรอย่างนี้เนี่ย ไอก็จะเลือกเก็บตัวลั่วเหยียนก่อนค่ะ และค่อยเก็บตัวโคลอี้หรือว่าบอนนี่ต่อไปนะคะ โดยการที่เรานะคะ ก็จะต้องดูเกจ เอ พี ข้างล่างตรงนี้นะคะว่าใครมาก่อนมาหลังอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะคอยใช้ตัวอพอลโลหรือว่าหลงเหมียนเนี่ยปาด skill ตัด เอ พี ฝ่ายตรงข้ามกันไปค่ะ ซึ่งวิธีเล่นหลักๆก็จะประมาณนี้นั่นเองค่ะ และในคลิปการเล่นในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่ไอลงครั้งแรกแบบ take เดียวจบ take เดียวผ่านอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเล่นของไอตรงนี้เนี่ยก็อาจจะดูไม่ perfect play เนาะ แต่ก็สามารถรับชมแล้วก็นำวิธีเล่นในตรงนี้เนี่ยไปปรับใช้กันได้นะคะ ก็น่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยเล่นได้ perfect ยิ่งขึ้นนะคะ ก็ลองดูกันไปเนาะ
If the beat hits, I'm ready to go. Don't sweat just because I love rap, that. You wish to fix this, but now it's too late.
มาที่เฟสที่สองนะคะ เฟสนี้เนี่ยอายเลือกที่จะตีไกอาก่อนเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราพลาดให้เขาออก skill มามันจะเป็นอะไรที่แย่เอามากๆเลยนะคะ เพราะนอกจากเราจะต้องห่วงเรื่อง debuff ชั้นที่ว่าถ้าหากเราโดนโจมตีเนี่ยเราจะโดนติดตัดหลอดเลือดแล้วนะคะ ตัว skill ของไกอาเองเนี่ยถ้าเขาสามารถลบ เอ พี ของทีมเราได้สำเร็จนะคะ เราก็จะติด stun ไปด้วยนั่นเองค่ะ ก็คือจะทำให้เรานะคะไม่ได้เล่นเนาะ แล้วก็อาจจะทำให้ตายยกทีมอย่างแน่นอนเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถ ซี ซี อะไรไกอาก่อนได้นะคะ ก็คือทำไปก่อนเลยค่ะ ส่วนตัวอื่นๆนะคะที่เหลือเนี่ยก็เล่นตามแบบเฟสแรกได้เลยค่ะ
Too late though, the gap is filled in, gotta let it go. Now or never is immortal, no postpones. I'll be your local hero in the local where the show goes. You're looking for cash up, but don't wanna cash up. So work your ass up, get rid of a fast up. I couldn't let a label stick a label on me. I couldn't let a label stick a label on me. I couldn't let a label stick a label on me. I couldn't let a label stick a label on me. I'm a, I'm a, I'm a O G boy.
Are you told that we ain't even about it yet?
I'm a, I'm a, I'm a O G boy.
Are you told that we ain't even about it yet?
I'm a, I'm a, I'm a O G boy.
Are you told that we ain't even about it yet?
I'm a, I'm a, I'm a O G boy. Now or never is immortal, no postpones.
Warning, and get ready for the battle of.
สำหรับเฟสสุดท้ายนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยไอเลือกที่จะตีตัวสปริงก่อนค่ะ เพราะว่า เอ พี ของเขาไวสุดในทีมเนาะ เราก็เลือกตัดออกไปก่อนค่ะ และที่เหลือนะคะก็พยายาม ซี ซี แล้วก็ลด เอ พี ตัวอื่นๆต่อไปค่ะ โดยเฉพาะโอดินหรือว่าตัวเรเวนที่อยู่ตรงกลางเนี่ย จริงๆถ้าให้ดีนะคะ ควรให้อพอลโลนะคะ ออนติดตัวเขาเอาไว้เลยค่ะ คอยลด เอ พี เขาไว้นะคะ อย่าให้เขาออก skill โดยเด็ดขาดเลยค่ะ ซึ่งอย่างในคลิปนี้นะคะ ถ้าดูไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าอายก็เล่นพลาดอยู่เหมือนกันค่ะ เผลอให้เขาออก skill มานะคะ ซึ่งก็คือเกือบแตกเกือบต้องเล่นใหม่เลยค่ะ เพราะ skill ulti ของโอดินนะคะ เป็นโจมตีหมู่นะคะ ที่มี debuff ลดป้องกันทีมเราค่ะ แล้วก็ลบ buff ทีมของเราทั้งหมดอีกด้วย และยิ่งชั้นนี้นะคะ มันจะมี debuff ตัดหลอดเลือดนะคะ ก็ถ้าเป็นไปได้นะคะ พยายามอย่าให้เขาออก skill ค่ะ เพราะว่ามันแรงนั่นเองค่ะ ส่วนตัวอื่นๆนะคะที่เหลือเนี่ยก็เล่นเหมือนทุก phase ค่ะ คอย ซี ซี ไปนะคะ ส่วนอพอลโลนะคะสำหรับใน phase ที่สามนี้เนี่ยก็คือยิง skill หนึ่งใส่โอดินแบบไปยาวๆเลยค่ะ โดยวิธีเล่นชั้นที่ สี่สิบห้า ของอายก็จะเล่นประมาณนี้นะคะ ก็ลองนำวิธีเล่นไปปรับใช้กันดูนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะอายก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้อายก็ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
O G boy.
Are you put away even about your gat?
I'm a, I'm a, I'm a O G boy.
Are you put away even about your gat?
I'm a, I'm a, I'm a O G boy.
Are you put away even about your gat?
I'm a, I'm a, I'm a O G boy. Now whenever is immortal, no postpones. I'll be your local hero in the local where the show goes. You're looking for cash up, but don't wanna cash up. So work your ass up, get rid of a fat.
Are you put away even about your gat?
I'm a, I'm a, I'm a O G boy.
Are you put away even about your gat?
I'm a, I'm a, I'm a O G boy.
I'm a, I'm a, I'm a O G boy.